โดนจับอีกแล้ว เพิ่งโดนไปสองวันก่อนเอง คุณตำรวจนี่เหมือนมากเลยนะคะ เหมือนตำรวจมากเลยนะคะ มาล่อซื้อหนูเนี่ย หนูจะได้เข้าคุกอีกแล้วใช่ไหม
อ้าว
หนูก็จะไปเจอพี่นิว
หัว เอา
แฟนหนูเองแหละ แฟนทอมหนูเองแหละ
ดีใจ
ดีใจค่ะ
ไอ้บ้าออกมานี่สองวันยังไม่ทันเท่าไหร่ นั่งก่อนนั่ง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 มานั่งคุยกัน ไหน
อืม
นั่งลงชื่อเสียงเรียงงามเป็นยังไง เป็นใครเนี่ยฮะ
ก็หนูคนเดิมแหละ เคยโดนเคยจับหนูแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เคยแต่ว่าก็เคยคุ้นๆหน้าอยู่เพื่อนพี่มันไปจับมา
อือฮึแล้วยังไงอะคะ คือหนูต้องกลับไปที่เดิมใช่ไหม บ้านเกิดหนูใช่ไหม
กลับไปที่เดิมอะไรอะออกมาออกมาค้ายาเสพติดครั้งก่อนเท่าไหร่ไม่กี่เม็ดเองครั้งนี้เท่าไหร่ล่ะกี่เม็ดกี่มัดยังไง
ครั้งนี้ก็แค่ร้อยเมตรเองค่ะ เบา
เราไม่รู้จักสำนึกเหรอ
ๆ ก็มันก็ต้องทำอะค่ะ เพื่อเงินนะคะคุณตำรวจ
โหหน้าตาก็ดิบดีไปทำงานอื่นก็ได้มั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวจับอีกแล้วรู้ไหมว่าศาลท่านเขาไม่ให้ประกันตัวเหมือนครั้งที่แล้วแล้วเขาไม่ลดหย่อนโทษให้นะโดนจับซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยโทษมันก็จะยิ่งเพิ่มหนักขึ้นไปอีกไม่กลัวหรือไง
ก็กลัวแต่หนูต้องทำเพื่อเงินน่ะ
อ้าวแล้วนี่ก็เหมือนจะไม่สลดดีอกดีใจจะได้กลับเข้าไปในคุก
ดีใจค่ะหนูจะได้ไปหาพี่ทอมของหนู
เอ้าไอ้นี่ก็ว่าไปเรื่อย
ยังไงต่อคะทีนี้
แล้วไปรับมาจากไหน
ก็พี่แถวแถวบ้านแหละก็ก็ก็ไม่ได้รับบ่อยหรอกค่ะ ก็แค่แบบนานๆทีอืม
ก็เห็นออกมาก็เลยนัดไปหาเขาว่างั้น
ใช่ ค่ะ <laughs> เขามีงานมาให้หนูก็ต้องทำอ่ะเนาะเพื่อเงิน
เท่าไหร่เขาจ้างรอบละเท่าไหร่
ก็ไม่กี่บาทเองค่ะ นิดหน่อยค่าขนมอืม
โอ้ยไปไปไปเดี๋ยวพาไปชี้จุดลุกขึ้นเอาไหนพาไปชี้จุดสิซ่อนไว้ตรงไหนบ้างนี่นะคะก็เป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งซึ่งนางสาวคนนี้นะคะมาแอบซุกซ่อนยาเสพติดไว้ว่าแต่น้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อแนนค่ะ
ชื่อแนนเอาจุดที่หนึ่งตรงไหนนั่งชี้นี่นะคะจุดที่หนึ่งก็คือเหมือนโกดังเก็บสินค้าของทางสวนสาธารณะของเจ้าหน้าที่เขาเนาะแล้วก็มาซุกซ่อนข้างล่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะไปมีตรงไหนอีกอย่าโกหกนะไปไหนไกลเหลือเกิน
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
ฮะ ใต้โต๊ะนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ ก็มาซุกซ่อนยาเสพติดไว้ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ได้นำออกไปแล้ว เอามีตรงไหนอีก
ก็ใต้นี้ค่ะ
ก็มีข้างใต้นี้นะคะ ก็เหมือนเป็นที่เก็บสายยางเนาะของพนักงานเขาอ่ะ มีตรงไหนอีกไหม ฮะ
ก็ฝั่งโน้น
อย่าหลอกตำรวจนะ
แล้วก็
ไหน
ตรงนี้ค่ะ
นั่นเลย ด้วยการโยนไว้ แล้วก็ไม่ได้เก็บอย่างมิดชิดนะ อ้าวชี้ นี่นะคะก็ยังมียาเสพติดหลงเหลือไว้อยู่ อ้าว โอเค เดี๋ยวจากนี้ก็จะส่งไปทำเรื่องที่สถานีตำรวจ แล้วก็จะขอประกันตัวอะไรไม่ได้หรือไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนะ ไป ตรงนี้ก็ไป แล้วตำรวจอยู่ฝั่งนู้น เดินไป